สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ รายการ TAI Smart Arbitration Course รายการที่นำสาระดีๆเกี่ยวกับกระบวนการอนุญาโตตุลาการและการระงับข้อพิพาททางเลือกต่างๆนะครับจัดทำโดยสถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมหรือว่า TAI นะครับก็กลับพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับใน อี พี นี้เป็น อี พี ที่แปดแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาสาระที่ประเด็นสำคัญที่เรามานำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับก็จะเป็นข้อสัญญาในการระงับข้อพิพาทอีกรูปแบบหนึ่งนะครับหลังจากที่เราพูดคุยเรื่องของการร่างข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการไปแล้วนะครับรวมถึงข้อสังเกตข้อพิจารณาต่างๆรวมถึงข้อคิดที่ได้จากตัวอย่างที่เกิดขึ้นจากข้อสัญญาที่มีการเอาไปใช้จริงๆนะครับทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับสำหรับข้อสัญญาระงับข้อพิพาทที่เรานำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับเป็นลักษณะที่พิเศษอีกรูปแบบหนึ่งนะครับพูดง่ายๆคือเป็นข้อพิพาทข้อสัญญาที่เรียกว่าเป็น Hybrid หรือว่าบางครั้งเรียกเป็น Multi-tier Dispute Resolution Clause นะครับถ้าถามว่าลักษณะเบื้องต้นที่สำคัญของมันเป็นอย่างไรนะครับก็คงบอกโดยสรุปได้ง่ายๆนะครับก็คือว่าจากข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการที่เราพูดถึงไปเนี่ยความแตกต่างของข้อสัญญาที่เป็น Multi-tier หรือว่า Hybrid หรือว่าแบบผสมผสานเนี่ยนะครับก็คือว่ามันมีวิธีการระงับข้อพิพาทมากกว่าหนึ่งวิธีการนะครับแทนที่เราจะบอกว่าเวลาที่มีข้อพิพาทหรือข้อขัดแย้งเกิดขึ้นจากสัญญานี้ให้ระงับด้วยวิธีอนุญาโตตุลาการตามข้อบังคับของที่นู่นที่นี่นะครับซึ่งเป็นเนื้อหาที่เราคุยไปแล้วแต่พอมาถึงข้อสัญญาระงับข้อพิพาทแบบผสมผสานนะครับมันก็จะมีวิธีการระงับข้อพิพาทมากกว่าหนึ่งวิธีการนะครับส่วนจะเป็นวิธีการอะไรบ้างนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีสูตรสำเร็จหรือไม่ได้มีข้อจำกัดนะครับว่าต้องเป็นวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองวิธีที่สามนะครับจริงๆแล้วมันสามารถผสมผสานกันได้หลากหลายวิธีการนะครับเพียงแต่ว่าพอเราไปดูข้อสังเกตที่เกิดจากตัวอย่างสัญญาที่มีการจัดทำขึ้นลักษณะนี้นะครับก็มักจะมีวิธีการระงับข้อพิพาทที่ไม่แตกต่างกันมากนักนะครับนอกเหนือจากกระบวนการอนุญาโตตุลาการแล้ววิธีการระงับข้อพิพาทที่มีการระบุไว้ในข้อสัญญาระงับข้อพิพาทแบบผสมผสานก็อย่างเช่นเรื่องของการเจรจาต่อรองหรือว่า negotiation หรืออาจจะเป็นการไกล่เกลี่ยหรือว่า mediation นะครับงั้นการผสมผสานที่ว่าเนี่ยในทางปฏิบัตินะครับมันก็มักจะเป็นการผสมผสานกันระหว่างสองหรือสามรูปแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าข้อสังเกตประการหนึ่งก็คือว่ากระบวนการอนุญาโตตุลาการที่เราพูดถึงไปแล้วนะครับก็อาจจะเป็นวิธีการระงับข้อพิพาทพื้นฐานที่เจอกันบ่อยหน่อยนะครับ สำหรับเนื้อหาที่เราจะนำมาพูดคุยกันนะครับ ผมขอแบ่งเป็นสอง part ละกันนะครับใน อี พี ที่แปด ที่เรากำลังพูดถึงกันเนี่ยนะครับเราคุยกันเรื่องของข้อคิดเบื้องต้นซะก่อน ว่าข้อสัญญาระงับข้อพิพาทแบบผสมผสานที่ว่านะครับ มันมีลักษณะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับ รวมถึงข้อคิดในการที่จะยกร่างหรือว่าจะทำข้อสัญญาลักษณะนี้นะครับเรามีข้อสังเกตมีข้อคิดเบื้องต้นเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ แล้วใน อี พี ที่เก้าหรือ อี พี ถัดไปเนี่ย เราก็จะนำตัวอย่าง ของข้อสัญญาประเภทนี้นะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการนำข้อพิพาทเข้าสู่กระบวนการ ระงับข้อพิพาทที่ TAI ของเรานะครับว่า จากตัวอย่างที่เราเห็นเนี่ย มันมีข้อสังเกตมีข้อที่อาจจะต้องไปปรับปรุงหรือว่าไปประยุกต์ใช้เนี่ยอย่างไรบ้างนะครับก็เนื้อหาก็จะแบ่งเป็นสองตอนสอง อี พี อย่างที่เราคุยกันนะครับ ก็คงจะต้องมาขอเริ่มจาก อี พี นี้ก่อนนะครับซึ่งอย่างที่พูดคุยกันก็คือว่า ในส่วนของข้อสัญญาลักษณะนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ข้อดีมันก็มีอยู่หลายลักษณะหลายประการด้วยกันนะครับ ส่วนว่าข้อดีจะเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยอันนั้นคงเป็นเรื่องที่เราต้องนำมาพูดคุยกันนะครับเพียงแต่ว่าของทุกอย่างนะครับมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับแล้วแต่ว่า ท่านจะเลือกใช้อย่างไรบ้างนะครับ ก็ขออนุญาต นำเข้าสู่ข้อดีประการแรกก่อนละกันนะครับว่า ในส่วนของ ข้อดีประการแรกนะครับ ก็คงเป็นเรื่องที่ว่า เวลาที่มันเกิดข้อพิพาทเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าสมมติเราวิ่งโร่ไปฟ้องที่ศาลหรือว่านำข้อพิพาทเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการเลยทันทีเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดสภาพที่มีการ ต่อสู้เอาชนะซึ่งกันและกันนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย การที่เรากำหนด สเต็ปขั้นตอน ของกระบวนการระงับข้อพิพาทนะครับที่มันมีหลากหลายขั้นตอนนะครับ ไม่ได้ตรงดิ่งไปที่กระบวนการอนุญาโตตุลาการหรือแม้กระทั่งการฟ้องร้องคดีที่ศาลเนี่ย โดยทันทีนะครับมันก็จะทำให้เกิดมีแกลบของเวลานะครับช่วงเวลาหนึ่งนะครับ จะมากจะน้อยก็แล้วแต่นะครับอันนี้แล้วแต่แต่ละสัญญาแต่ละ โครงการหรือว่าแต่ละกรณีเนี่ย จะกำหนดไว้นะครับ ระยะเวลาตรงนี้นะครับ ภาษาอังกฤษเรียกเป็น cooling off period ก็คือว่าทำให้ อารมณ์ของคู่พิพาทเนี่ยมันเย็นลงนะครับ ถามว่าเย็นลงเนี่ยเพื่ออะไรนะครับ ที่มันเย็นลงเนี่ยก็เพื่อที่ว่าจะทำให้ คู่พิพาททั้งสองฝ่ายเนี่ย มี สติ สัมปชัญญะหรือว่าความสงบเพียงพอที่จะ มาถกมาพูดคุยกันในเรื่องของที่เป็นเนื้อหาของข้อพิพาทนะครับ ถามว่าข้อพิพาท หลายลักษณะไม่ว่าจะเป็นข้อพิพาททางการค้าข้อพิพาทก่อสร้างข้อพิพาทอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เวลาที่คนมันทะเลาะกันแล้วนะครับ ทุกท่านเขาคงจะเคยผ่านประสบการณ์ทำนองนี้มาบ้าง เวลาที่คนเราทะเลาะกันเนี่ยมันมีอารมณ์ มีความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวพันด้วยไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะพอมีอารมณ์ มีความรู้สึก เข้ามาเกี่ยวพันนะครับการที่เราจะสามารถทำความเข้าใจปัญหา สามารถทำความเข้าใจความคิดความต้องการหรือเหตุผลของอีกฝ่ายนึงเนี่ย มันก็ลดน้อยลงไปตามสภาพอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเรานะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้แหละครับที่ว่าเป็น วัตถุประสงค์ ที่สำคัญ ของไอ้ cooling off period ที่ว่าเนี่ยเพื่อที่ทำให้ อารมณ์ความรู้สึกของคู่พิพาทเนี่ยเขา มีความเย็นลง เย็นลงพอจนถึงขนาดที่จะมาพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ซึ่งมาถึงตอนนั้นนะครับ พออาการที่เรียกว่าเป็นควันออกหูอะไรมันหมดไปแล้วนะครับหน้าที่มันเคยแดงก่ำเพราะความโกรธ มันก็ เย็นลงถูกไหมฮะ ถึงตอนนั้นเนี่ยมันถึงจะเป็นช่วงเวลาที่คนที่เป็นคู่พิพาทเนี่ยมีความพร้อม ที่จะมาพูดคุยกันเรื่องของเนื้อหาสาระของข้อพิพาทจริงๆนะครับ ซึ่งเขาก็หวังว่าไอ้ช่วงเวลาตรงนี้แหละครับที่อาจจะทำให้ข้อพิพาทเนี่ย มันสงบลงได้ แล้วก็หาวิธีการเนี่ยในการที่จะมาระงับข้อพิพาทเรื่องนั้นเนี่ยลงได้นะครับ สำหรับ ข้อดีประการหนึ่งนะครับ ของ Multi-tiered Dispute Resolution Clause หรือว่า ข้อสัญญาระงับข้อพิพาทแบบผสมผสานก็คือว่า มันช่วยในการถนอมความสัมพันธ์ระหว่าง คู่พิพาทหรือว่าคู่สัญญาที่เกี่ยวข้องนะครับ นั่นเห็นได้ว่าในลักษณะของ เรื่องหรือว่า กรณีหรือโครงการที่ใช้ข้อสัญญาลักษณะอย่างนี้นะครับ มักจะเป็นข้อ กรณีที่ความสัมพันธ์ระหว่าง คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ได้เพียงแค่ เจอเจอซื้อขายกันครั้งเดียวแล้วก็เลิกรากันไปถูกไหมฮะ มันมีลักษณะของความสัมพันธ์ที่ ต่อเนื่องยืนยาวหรือว่ามีระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวพอสมควรนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น บริษัทสองบริษัทเนี่ย มา ร่วมลงทุนทำเป็นกิจการร่วมค้าหรือว่า joint venture หรือทำโครงการอะไรที่มันมีความยาวนานนะครับ ในความยาวนานของระยะเวลาตรงนี้ การที่โครงการหรือว่า โปรเจกต์เรื่องนั้นเนี่ยมันจะสามารถเดินไปถึง เป้าหมายได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาถูกไหมฮะ แล้วในการทำงานร่วมกันเป็นเวลายาวนานอย่างนี้นะครับความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่าง คู่สัญญาและคู่พิพาท เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับ ก็พูดง่ายเหมือนคนแต่งงานกันถูกไหมฮะถ้าเกิดว่าทะเลาะกันแล้วเนี่ย ระหองระแหงกันเนี่ยในครอบครัวนั้น ในบ้านหลังนั้นมันก็ไม่มีความสุข ในระหว่างความสัมพันธ์ระหว่าง คู่ค้าหรือว่าคู่สัญญาทางธุรกิจ มันก็มีความสำคัญไม่แพ้กันถูกไหมฮะว่าถ้าเกิด บริษัทสองบริษัทหรือ partner สอง รายเนี่ย มีความระหองระแหงมีความแตกแยกกันนะครับ โอกาสที่มาช่วยกันคิดช่วยกันพัฒนาธุรกิจ รายนั้นเนี่ยให้ไปแข่งกับชาวบ้านเนี่ยมันก็ยากแล้วเพราะว่าต้องทะเลาะกันเองแข่งกันเองซะก่อนนะครับ งั้น ไอ้การระงับข้อพิพาทตรงนี้นะครับถ้าเกิดมันใช้วิธีการอย่างเช่นไปฟ้องร้องคดีที่ศาลหรือแม้กระทั่งอนุญาโตตุลาการ โดยสภาพของ วิธีการทั้งสองวิธีการนะครับ แม้ว่าจะเป็นวิธีการที่ดีนะครับผมไม่ได้บอกว่าทั้งสองวิธีการนี้ไม่ดีนะครับเพียงแต่ความเหมาะสม แล้วก็จุดเด่นของแต่ละวิธีการอาจจะแตกต่างกัน โดยสภาพ โดยเนื้อหาของ กระบวนการอนุญาโตตุลาการและก็การฟ้องร้องคดีที่ศาลเนี่ยคล้ายๆกันอยู่ประการนึงก็คือว่า มันเป็นกระบวนการที่ มุ่งเอาแพ้เอาชนะซึ่งกันและกันถูกไหมฮะ เพราะสุดท้ายมันก็โอกาสเจ๊าอาจจะมีบ้างแต่ว่า ไม่เยอะนัก สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีฝ่ายแพ้แล้วก็มีฝ่ายชนะ งั้น พอลงแข่งขัน ในเวทีพวกนี้นะครับโดยธรรมชาติเนี่ยไม่มีใครอยากแพ้ถูกไหมฮะทุกคนก็อยากเป็น คนชนะด้วยกันทั้งสิ้น งั้นพอการที่จะมุ่งเอาชนะค้าคานซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็จะเริ่ม กระทบกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นละ ไอ้ความพยายามที่เอาชนะกัน เรียกได้ว่าแทบจะทุกวิถีทางตรงนี้ครับมันจะเป็นตัว บั่นทอนความสัมพันธ์ความรู้สึกที่ดีๆในระหว่างคนที่เป็น partner ทางธุรกิจ เพราะฉะนั้นข้อสัญญาที่เป็น multi-tier หรือว่าแบบผสมผสานที่ว่าเนี่ยนะครับ ก็มุ่งที่จะใช้กระบวนการอื่น นอกเหนือจาก กระบวนการอนุญาโตตุลาการหรือว่าการฟ้องร้องคดีที่ศาลเนี่ย เพื่อเปิดโอกาสให้สามารถรักษา หรือว่าถนอมความสัมพันธ์ ของคู่ค้าและคู่ ร่วมลงทุนทางธุรกิจเหล่านี้นะครับ ข้อดีประการหนึ่งนะครับก็คือว่า ในกระบวนการ ที่เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ อาจจะใช้กระบวนการเจรจาต่อรองหรือกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก็ได้นะ ทั้งสองวิธีการเนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย เป็นวิธีการที่ใช้เวลาในการดำเนินการเนี่ยไม่ยาวมากนักนะครับ บางคนที่มีความถนัดความเชี่ยวชาญอย่างเช่นเรื่องของการไกล่เกลี่ยอาจจะบอกได้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอพูดคุยกันสัก สองสาม ชั่วโมงเนี่ย มันก็พอมองออกแล้วว่า เรื่องเรื่องนี้ข้อพิพาทเรื่องนี้มันมีโอกาส มีแนวโน้มที่จะ ตกลงกันได้เนี่ยมากน้อยแค่ไหน นะครับ เพราะฉะนั้น การระงับข้อพิพาทอาจจะไม่ได้เสร็จสิ้นภายในสามชั่วโมงแต่ว่ามันพอมองออกว่าควรจะเดินต่อหรือไม่ถูกไหมฮะ และสุดท้ายเนี่ยในกระบวนการเหล่านี้เนื่องจากมันไม่ต้องมีการเตรียมพยานหลักฐานไม่ต้องมีการสืบพยานไม่ต้องมีการเขียนคำชี้ขาดหรือคำพิพากษานะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในกระบวนการมันค่อนข้างเรียบง่าย พอเรียบง่ายแล้วเนี่ย มันก็ทำให้ใช้เวลาน้อยลงนะครับ แล้วถ้าเกิดพูดคุยกันอย่างมีเหตุมีผลแล้วก็มีการดำเนินการที่ดีนะครับ มันก็มีโอกาส แล้วก็มีความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างสูง ที่จะทำให้คู่พิพาทเนี่ยเขาสามารถระงับ ข้อพิพาทที่เกิดขึ้นได้เนี่ยในกระบวนการไม่ว่าจะเป็นการเจรจาต่อรอง หรือว่ากระบวนการไกล่เกลี่ยก็แล้วแต่ นะครับ งั้นถ้าสามารถระงับ ข้อพิพาท ในกระบวนการเหล่านั้นได้นะครับ มันก็จะช่วยทำให้ ข้อพิพาทเรื่องนั้นเนี่ย จบลงด้วยความรวดเร็วแล้วกลับไปสู่ การดำเนินธุรกิจ กลับไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีซึ่งกันและกันเนี่ย ได้ในเวลาอันสั้นลงด้วยนะครับ ข้อดีอีกประการหนึ่งก็คือว่าการสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายไม่มากนะครับ เหตุผลตรงนี้มันเกิดขึ้นจากการที่ว่าทั้งกระบวนการ เจรจาต่อรอง หรือกระบวนการไกล่เกลี่ยนะครับโดยเฉพาะกระบวนการเจรจาต่อรองเนี่ย อาจจะมีการพูดคุยกันอย่างไม่เป็นทางการเดี๋ยวนี้เนี่ยแม้กระทั่งอยู่ข้ามประเทศ มันก็สามารถพูดคุยทางออนไลน์ก็ได้ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้น ภาระค่าใช้จ่ายที่มันจะสิ้นเปลืองก็มีน้อยลง ในกระบวนการไกล่เกลี่ยเนี่ยแม้ว่าจะมีคนกลางเพิ่มขึ้นมา ซึ่งที่เกิดเป็นในข้อพิพาทที่ทางธุรกิจมีทุนทรัพย์มีส่วนได้เสียที่ค่อนข้างสูง ก็อาจจะใช้ผู้ไกล่เกลี่ยที่เป็น มีความเป็นมืออาชีพถูกไหมฮะอาจจะมีค่าตอบแทนบ้างนะครับ แต่ว่าค่าตอบแทน ในส่วนตรงนี้นะครับเมื่อเทียบกับ ความสิ้นเปลืองของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในกระบวนการอนุญาโตตุลาการหรือว่าการฟ้องร้องคดีที่ศาลต่อไปเนี่ยนะครับ มันก็อาจค่อนข้างมีได้น้อย คือคิดง่ายๆครับว่าถ้าเกิดไกล่เกลี่ยแล้วและสามารถตกลงกันได้เนี่ย มันไม่มีกระบวนการอุทธรณ์ฎีกาต่อถูกไหมฮะเพราะโดยสภาพเนี่ย การที่จะ เจรจาแล้วตกลงกันได้ในกระบวนการไกล่เกลี่ย มันต้องเกิดจากความยินยอมพร้อมใจของทุกฝ่าย พอเกิดจากความยินยอมพร้อมใจของทุกฝ่ายแล้วเนี่ย การที่เอาไปปฏิบัติต่อมันก็ ไม่มีความยุ่งยากไม่มีปัญหาไม่มีการ ดำเนินการที่เป็นการอุทธรณ์การฎีกาหรือแม้กระทั่งการบังคับคดีต่อไป เพราะฉะนั้นเมื่อคิดโดยรวมแล้วเนี่ย ถ้าสามารถระงับข้อพิพาทในกระบวนการต่างๆเหล่านี้ได้เนี่ย มันก็จะใช้ค่าใช้จ่ายที่น้อยกว่าเยอะนะครับก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ ทำให้หลายโครงการหลายกรณีเนี่ย ได้มีการใช้ข้อสัญญาระงับข้อพิพาทแบบผสมผสานที่ว่านะครับ ข้อดีประการหนึ่งก็คือว่า บางครั้งเนี่ย เราอาจจะไม่สามารถระงับข้อพิพาททั้งหมด ในกระบวนการอย่างเช่นการเจรจาต่อรองหรือว่าการไกล่เกลี่ยได้ แต่หลายครั้ง มันก็สามารถที่จะ ลดประเด็นปัญหาลงไป อาจจะทะเลาะกัน ห้าประเด็น สิบประเด็น แต่ขอเพียงแค่สามารถเจรจาสามารถไกล่เกลี่ยและตกลงกันได้ แม้กระทั่งหนึ่งหรือสองประเด็นเนี่ย มันก็ทำให้ เป็นปัญหาที่เข้าสู่กระบวนการต่อไป อย่างเช่นกระบวนการอนุญาโตตุลาการหรือการฟ้องร้องคดีที่ศาลเนี่ย มันก็ลดลงโดยสภาพถูกไหมฮะ พอลดลงแล้วเนี่ย ที่สิ่งที่จะไป ต่อสู้กันในกระบวนการอย่างเช่นอนุญาโตตุลาการหรือว่าการฟ้องร้องคดีที่ศาล มันก็จะลดลงตามไปด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อดีประการหนึ่งที่ว่าแม้ว่าเราอาจจะไม่สามารถ ระงับปัญหาทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นในกระบวนการเจรจาต่อรอง หรือกระบวนการไกล่เกลี่ยได้ แต่อย่างน้อยมันสามารถลดลงไปได้บางส่วนเนี่ย มันก็ อาจจะคุ้มค่ากับการที่จะมาทดลองแล้วก็ใช้วิธีการระงับข้อพิพาทต่างๆเหล่านี้นะครับ เราพูดถึงข้อดีไปแล้วนะครับคราวนี้มาพูดอีกแง่มุมหนึ่งบ้าง ว่าโอเคแหละมันมีข้อดี แต่มันก็มีที่ข้อ เสียหรือข้อควรระวัง จริงๆผมไม่อยากจะใช้คำว่าข้อเสียมากนักนะครับเพราะว่าการจะเป็นข้อเสียหรือไม่มันขึ้นอยู่กับ สถานการณ์แต่ละเรื่องด้วย เพราะฉะนั้นขออนุญาตนำเสนอเป็นสิ่งที่ควรระวังมากกว่านะครับในการที่มา ใช้ข้อพิพาทการข้อสัญญาระงับข้อพิพาทแบบผสมผสานที่ว่านะครับ จริงๆแล้วใน หลายๆข้อควรระวังที่เราจะพูดถึงกันต่อไปนะครับ มันก็เป็นเหมือนกระจก ที่สะท้อนอีกด้านหนึ่งของข้อดี ที่เราพูดคุยกันมาบ้างแล้วนะครับ พอมีข้อดีมันก็มีอีกด้านหนึ่งของเหรียญนะครับนั้นข้อควรระวัง ที่เราจะพูดถึงกันหลายๆข้อ มันก็จะเป็นบทสะท้อน เป็นภาพกระจกเงาที่สะท้อนมาจากข้อดีเมื่อสักครู่เหมือนกันนะครับ ข้อควรระวังประการแรกนะครับ ตอนแรกเราคุยว่าถ้าใช้การระงับข้อพิพาทแบบผสมผสานอาจจะลดเวลา การแก้ปัญหาให้มันสั้นลงถูกไหมฮะ ในทางตรงข้ามถ้าเกิดเราไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ในกระบวนการเจรจาต่อรองหรือว่าการไกล่เกลี่ย กระบวนการระงับข้อพิพาทเรื่องนั้นเนี่ยมันก็จะกินเวลานานขึ้นกว่า ปกติหรือที่ควรจะเป็น ด้วยเช่นกันถูกไหมฮะ คือคิดง่ายๆถ้าเกิดว่ามีข้อพิพาทเกิดขึ้น แล้วผู้พิพาทตรงดิ่งเข้าไปสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการเลยเนี่ย มันก็สามารถ นำเรื่องนั้นเนี่ยเข้าสู่การพิจารณาการสืบพยานได้ทันที แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราใช้กระบวนการอื่นมาคั่น ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการเจรจาต่อรองหรือการไกล่เกลี่ยก็แล้วแต่ สมมุติเราใช้เวลา สี่สิบห้า วัน หกสิบ วัน หรือ เก้าสิบ วัน ไอ้ระยะเวลาตรงนี้นะครับที่มัน อาจจะเพิ่มขึ้นมา คือถ้าเกิดเราสามารถระงับข้อพิพาทเรื่องนั้นได้ในการเจรจาต่อรองหรือการไกล่เกลี่ย สี่สิบห้า วันหรือหกสิบ วันก็คงจะถือว่าเร็ว แต่ตรงกันข้าม ถ้าเกิดมันไม่สามารถระงับข้อพิพาทได้ ภายใน สี่สิบห้า วัน หกสิบ วัน หรือกี่วันก็แล้วแต่ตามที่กำหนดไว้นะครับ ระยะเวลาที่มันเพิ่มขึ้นมาตรงนี้แหละครับที่มันจะทำให้กระบวนการ ระงับข้อพิพาทเรื่องนั้นโดยรวมเนี่ย มันอาจจะกินเวลามากขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นเหตุผลที่มันแฝงอยู่ด้วยเหตุที่ว่า ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการเจรจาต่อรองหรือการไกล่เกลี่ยก็แล้วแต่นะครับ เป็นกระบวนการที่ ดีมีประสิทธิภาพและมีโอกาสที่จะระงับข้อพิพาทที่เกิดขึ้นได้เยอะ แต่ในขณะเดียวกันทั้งสองวิธีการเนี่ย ก็ไม่มี หลักประกันที่แน่นอนว่าจะสามารถยุติปัญหาได้ทุกเรื่อง หรือทุกประเด็น ถูกไหมฮะ งั้นไอ้ตรงนี้นะครับที่เป็นความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นว่าถ้าเกิดไม่สามารถระงับข้อพิพาทได้ในการไกล่เกลี่ย หรือการเจรจาต่อรองก็แล้วแต่ ในระยะเวลาที่เราใส่ไปตรงนี้นะครับมันก็จะทำให้กระบวนการระงับข้อพิพาท ในเรื่องนั้นเนี่ยมันใช้เวลานานขึ้น นั้นมันก็เลยเป็นข้อควรระวังที่บางครั้งเนี่ยการเลือกใช้ แต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยถ้าใช้หลายวิธีมากเกินไป ระยะเวลาตรงนี้ที่อาจจะสิ้นเปลืองไปมันก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะมากขึ้นด้วย ตามขั้นตอนตามจำนวนวิธีการระงับข้อพิพาทที่เราใส่ลงไป นะครับ อีกประการนึงก็คือเรื่องของ ผลบังคับทางกฎหมายเกี่ยวกับขั้นตอนการระงับข้อพิพาทนะครับ คือเรื่องนี้มันไม่มีกฎหมายกำหนดไว้โดยตรงแม้กระทั่งแนว คำพิพากษาของศาลในหลายประเทศเนี่ยก็มีความแตกต่างกันนะครับว่า อย่างเช่นถ้าเรา กำหนดว่าถ้าเกิด ให้คู่สัญญาเนี่ยเจรจากันก่อน หรือเอาข้อพิพาท เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย แล้วถ้าเกิด ผู้พิพาทในเรื่องนั้นเนี่ยไม่ ยอมไปเจรจาก่อน หรือไม่ยอมเอาข้อพิพาทเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนนะครับ ผลทางกฎหมาย ในการกระทำเหล่านั้นจะเป็นอย่างไร ผู้พิพาทจะมีสิทธิ์นำข้อพิพาทเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการได้ทันทีหรือเปล่า ซึ่งอันนี้จะแตกต่างจาก เรื่องของข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการถูกไหมที่มีกฎหมายกำหนดไว้โดยเฉพาะว่า ถ้ากำหนดข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการไว้แล้ว แล้วไปฟ้องคดีที่ศาล ศาลก็อาจจะจำหน่ายคดีกลับมาสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการได้ แต่ว่าในส่วนของ ข้อสัญญาระงับข้อพิพาทแบบผสมผสานที่ว่านะครับ ไอ้ตรงนี้มันไม่มีกฎหมาย กำหนดบังคับไว้โดยเฉพาะ แม้กระทั่งแนวในการวินิจฉัยของศาลก็อย่างที่เรียนไปนะครับว่ามีความแตกต่างกัน ซึ่งมันก็มองได้หลายแง่มุมนะครับในแง่หนึ่งก็มองว่าเป็นเจตนารมณ์ของคู่สัญญาว่าต้องการให้มีการเจรจามีการไกล่เกลี่ยกันก่อน ก็ควรต้องทำไปตามนั้น แต่อีกทางหนึ่งก็อาจจะมองว่า กระบวนการเหล่านี้มันต้องอาศัยความสมัครใจความยินยอมพร้อมใจของคู่สัญญา ถ้าเกิดเขาไม่ยินยอมพร้อมใจที่จะเจรจากันแล้วเนี่ย ถึงบังคับไปยังไงเขาคงจะไม่สามารถตกลงกันได้นะครับ อันนั้นเป็น มุมมองที่อาจจะต่างไปนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะมองในแง่ไหนเพียงแต่ว่าฝากเป็นข้อสังเกตไว้ว่าในเรื่องของผลทางกฎหมาย ของข้อสัญญาลักษณะนี้นะครับมันอาจจะมีความ ไม่แน่นอนนะครับว่าการกำหนดไว้ลักษณะอย่างนี้เนี่ย ผลทางกฎหมายของข้อสัญญาที่ว่าเนี่ย ที่เป็นเงื่อนไข บังคับก่อนหรือไม่นะครับว่าต้อง เข้าสู่กระบวนการที่กำหนดไว้ถึงจะไปสู่อีกขั้นหนึ่งได้นะครับอันนั้นเป็นเป็นข้อสังเกตที่ฝากไว้นะครับ สังเกตอีกประการหนึ่งก็เช่นกันนะครับว่าเป็นบทสะท้อนจากข้อดีที่ว่า ข้อดีประการหนึ่งคือ ถ้าเกิด สามารถระงับข้อพิพาทได้เนี่ยมันก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายไปมาก ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเกิดไม่สามารถระงับข้อพิพาทได้ใน กระบวนการแรกๆถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นการเจรจาต่อรอง หรือว่าการไกล่เกลี่ยก็แล้วแต่ นะครับ มันอาจจะมีต้นทุนค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจาก กระบวนการต่างๆเหล่านี้นะครับ เพราะแม้การเจรจาจะไม่ได้ใช้ ค่าใช้จ่ายไม่ได้ใช้เงินใช้ทองมากนะครับ แต่ก็ ต้องมีต้นทุนค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นส่วนหนึ่งนะอย่างน้อยที่สุดก็คือเป็นเรื่องของเวลา ความพยายามของแต่ละฝ่ายที่ต้องใส่ไปในกระบวนการต่างๆเหล่านี้นะครับ รวมถึงอย่างเช่น ถ้ามีการตั้งผู้ไกล่เกลี่ยที่ต้อง เสียค่าใช้จ่ายเสียค่าบริการก็จะเป็นต้นทุนอีกประการหนึ่งที่เพิ่มขึ้นนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของข้อคิดในการร่างข้อสัญญาบ้างว่า ในกระบวนการตรงนี้นะครับเราจะมีข้อคิด อย่างไรบ้างที่เป็น ไกด์ไลน์ในการที่จะไปยกร่างหรือว่าจะทำข้อสัญญาลักษณะนี้นะครับ ประการแรกก็คงจะเป็นเรื่องของการ เลือกวิธีการระงับข้อพิพาทที่เหมาะสมซะก่อนว่าท่านจะใช้วิธีการเจรจาต่อรองการไกล่เกลี่ยหรือว่าอนุญาโตตุลาการนะครับ แต่ว่าโดยพื้นฐานเนี่ย กระบวนการอนุญาโตตุลาการก็มักจะเป็นกระบวนการที่รองไว้ชั้นสุดท้ายนะครับ กระบวนการแรกๆเนี่ยอาจจะเป็นการเจรจาต่อรองหรือการไกล่เกลี่ยก็ได้ หรืออาจจะใช้ทั้งสองวิธีการก็ได้นะครับ แต่อย่างที่เรียนตอนต้นคือว่ายิ่งกระบวนการเยอะนะครับเวลาและ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก็จะผันแปรไปตาม จำนวนวิธีการที่เราจะใช้นะครับ ส่วนว่าจะใช้วิธีการไหน อันนี้แล้วแต่ความเหมาะสมของข้อพิพาทแต่ละเรื่องแล้วว่าท่านประสงค์ให้การเจรจากันเองระหว่างคู่พิพาท หรือต้องการให้มีคนกลางที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยเข้ามาช่วยอีกแรงนึงนะครับ อันที่สองก็คือว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ย ก็ควรจะมีการกำหนดจุดเริ่มต้นและก็การสิ้นสุดแต่ละขั้นตอนเนี่ยให้มีความชัดเจนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงข้อสัญญาและก็กระบวนการที่เกี่ยวพันกับแง่มุมทางกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ว่าจุดเริ่มต้นของแต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยมันเริ่มเมื่อไหร่สิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะทำให้ มีความชัดเจนในทางปฏิบัติมากขึ้น ว่าตอนนี้ เรากำลังเข้าสู่กระบวนการในชั้นหรือขั้นตอนนี้แล้ว แล้วเราจะมีเวลาในขั้นตอนตรงนี้ มากน้อยแค่ไหน ก่อนที่เข้าไปสู่อีกขั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ขั้นตอนตรงนี้ แม้มีการกำหนดเวลาไว้แต่ว่าถ้าเกิดมันมีโอกาสมีความเป็นไปได้ที่จะ ตกลงกัน มันก็ไม่แปลกนะครับที่คู่สัญญาอาจจะขยายระยะเวลาตรงนี้ในภายหลังก็ได้เหมือนกัน เพียงแต่อย่างน้อยที่สุด ถ้าเกิดมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยก็จะได้รู้ว่า ควรจะ ยุติกระบวนการนั้นเนี่ยภายในเวลาเท่าไหร่ เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่า ณจุดนั้นเนี่ย เป็นเวลาที่เราควรจะเข้าไปสู่กระบวนการหรือขั้นตอนในชั้นต่อไปตามที่กำหนดไว้นะครับอันนี้เพื่อความชัดเจนในในทางปฏิบัตินะครับ เพราะว่าพอถึงเวลามันแล้วเนี่ยมันมีปัญหามีข้อพิพาทเราคงไม่อยากมานั่ง พูดคุยเจรจาอีกว่าแต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยเราจะใช้เวลามากน้อยแค่ไหนถูกไหมฮะ เพราะคนที่ทะเลาะกันแล้วเนี่ยโอกาสที่มาตกลงกันแม้กระทั่งแม้กระทั่งในเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับบางทีก็มีปัญหานะครับ ก็ คงเป็นอันครบถ้วนในเบื้องต้นนะครับเรื่องของข้อสัญญาระงับข้อพิพาทแบบผสมผสานนะครับ ในส่วนต่อไปในตอนต่อไปนะครับเราจะนำตัวอย่างของข้อสัญญา ทำนองนี้นะครับมาพูดคุยกันว่าที่มีการยกร่าง ที่มีการจัดทำข้อสัญญาจริงๆกันเนี่ยนะครับมีข้อสังเกตอย่างไรบ้างนะครับเพื่อที่ว่าท่านจะได้นำไปใช้ประโยชน์ในทางปฏิบัติได้ถูกต้องนะครับก็กลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าแล้วกันนะครับสำหรับในตอนนี้ก็ขอสวัสดีเพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ